Special Test ของคนที่มีปัญหา cervical หรือปวดคอ ที่อาจารย์ test ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา Spurling Test หรือ Compression Test ก็เป็นการ test ดูว่ามันมีแรงกดที่กระดูกช่องเส้นประสาทหรือไม่ Distraction คือการดึง เป็นการตรวจสอบว่าถ้ามันกดแล้วมีอาการเวลา distract มันจะดีขึ้น มันจะเป็นการ confirm ว่ามีการกดใช่ไหม Lhermitte test นี่ตัวนี้จะเป็นการ test เรื่องของว่าไอ้กระดูกไขสันหลังมันถูกกดที่คอเนี่ย หรือเกิดจากสมองมันจะมีปฏิกิริยามาที่นิ้วที่ขาได้นะครับ แล้วก็ Hoffman's test Adson test จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบเส้น scalene กดทับเส้นประสาท เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้กัน Spurling test ดูนะฮะ เดี๋ยวอาจารย์ดูนี้ วิธีการตรวจ Spurling test Spurling เนี่ยเป็นว่า spur เป็นกระดูกที่ยื่น หินปูนที่มันงอกยื่นเนี่ยเขาเรียก spur เรียกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ทีมฟุตบอลสเปอร์นะ <laughs> spur คือหินงอกหินย้อย ที่แหลมแหลมเวลาที่หินปูนมันไปพอกมันจะแหลมขึ้นมา ก็เรียก spurling test เวลาที่มันเข้าไปกดอยู่ใกล้ตำแหน่ง spinal foramen เนี่ยนะครับ เวลาที่เรากดกระดูกคอลงไปมันก็จะอัดเข้าหากัน
อืม
พออัดเข้าหากันถ้ามันมีหินปูนอยู่ มันก็จะไปกดเส้นประสาทมากขึ้น มันเป็นการทำให้รู้ว่าที่กระดูกที่ nerve root ของเราเนี่ยมีการกดทับถูกกดทับเส้นประสาท เขาก็ให้คนไข้เงยคอแล้วเอียงคอไปด้านที่เป็น หรือสงสัยหรือที่จะตรวจ แล้วก็กดลงไป เขาเรียกท่า quadrant คือมีการเงย หันซ้ายแล้วก็เอียง3 direction เลย แล้วกดอัดเข้าไปเลย ถ้ากดปั๊บมันมีแรงกระแสไฟฟ้าปวดร้าวชาลงไปแขน ก็แสดงว่า positive
อืม
เขาเรียก positive นะครับ
อืม
แต่ถ้าไม่มีปวดร้าวชาลงแขนก็เรียกว่า negative ถ้า positive นั่นหมายว่ามันมีการกดละนะ spurling test นี่ฮะดูนะ สามารถกดในท่าตรงก็ได้ อันนี้แต่แรงแชร์มันจะไปซ้ายขวา มันจะไม่ specific เหมือนตัวนี้ แต่อันนี้เรากดระดับแรกก่อน ดูตรงก่อนสิว่ากดลงไปเป็นไงบ้างนะปวดร้าวชาลงแขนไหมคำถาม ถ้าเขาปวดร้าวชาลงแขนข้างไหนใช่ไหมถามเขาข้างไหน ถ้าเขาบอกข้างซ้าย เราก็ test ในท่าเอียง อันนี้คนนี้เขา test ข้างขวา ถ้าไปข้างขวาเขาก็ test เพิ่มโดยการเอียง แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อ confirm ว่ามันกดทางด้านขวาแน่นอน เป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ตอนกดลงกดตรง
ตรง คือก็จัด position แต่กดตรง
อ๋อโอเค
เราจัด position ในท่าเอียงก่อน แต่กดตรงมันจะไปตามมุมของมันอยู่แล้วนะครับ
ต้องกดแรงประมาณไหน
ก็พอประมาณก็กดลงไปเรามีแรงแค่ไหนก็กดเถอะ เพราะมันมีแรงต้านอยู่แล้ว ไม่ซีเรียส หรือบางทีเขาใช้พอวางแล้วใช้เคาะ เคาะกระแทกแรงกระแทกมันจะเหมือนปั้งไปกระแทกเหมือนโดนค้อนนั่นแหละ
จะใช้ยังไงอ่ะ
<laughs> แต่เราใช้มือ นะ ส่วน distraction เนี่ยเวลาที่เราดึงแล้วเนี่ย ช่องเส้นประสาทมันจะกว้างขึ้น นั้นถ้าคนไข้เรา compress แล้วคนไข้มีอาการ positive เวลาเรา distract คนไข้ต้องดีขึ้นไหม
ดี
ก็เป็นการตอบสนองว่าเขามีการถูกกดทับ เพราะฉะนั้นคนไข้เคสนี้ท่ารักษาก็คือท่าที่ดี ง่ายๆนิดเดียว ถ้าเขากดเรากดแล้วก็เป็นเราดึงแล้วก็ดีเราก็ใช้ดึงรักษา ใช้ท่า distraction เนี่ยรักษาเขาจบ นั้นอาจารย์หนึ่งต้องให้คนไข้ไหมนอนดึงคงดึงคอ มีผ้าขาวม้าดึงหรืออะไรดึงก็แล้วแต่ก็คือตอบโจทย์ตรงนี้นั่นเอง ก็ทำไงให้ช่องเส้นประสาทเขากว้างก็ดึง distract ออกไป แต่ไม่ใช่กระตุกรุนแรงเพราะอาจจะบาดเจ็บต่อ ligament ต่อเส้นเลือดเส้นประสาท การให้แรงก็ต้องพอเหมาะ ถูกไหมครับแล้วเราก็ต้อง test ก่อนว่ามันใช่ไหม แล้วก็เช็คดู spinal cord compression ก็คือ Lhermitte test ตัวนี้ ก็คือถ้ามันมีการกดทับไขสันหลัง นะมันจะมีแรงตึงอยู่ในไขสันหลัง ก็เวลาเราก้มแล้วเหยียดขาตรงขึ้นมาเนี่ย นะครับ ขนาดเราก้มเหยียดขาตรงขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดมีลักษณะเหมือนไฟฟ้าช็อตวิ่งไปที่ขาเลย
อืม
ก้มคอนะคุณเหยียดขาอย่างท่านี้ก่อนพวกเราทำ แล้วก็ก้มคอลงไปที่ครับ เราปกติจะไม่มีอาการ ไฟฟ้าช็อตไปที่ขาถูกไหม ไม่มีแต่ถ้าคนไหนมีแสดงว่าไขสันหลังถูกกดแล้ว
ไม่
หมอน
อาจจะเป็นหมอนก็ได้
เออยังโล่งใจ
ใช่ไหมอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้
ยังไม่มีอะไร
ยังไม่มีโชคดีไป <laughs> เช็คได้
ยังไม่มี
นะพวกนี้มาจาก spinal cord หรือไขสันหลังแล้วครับ งั้นการกดที่ root ก็เกิดจาก compression ได้เรา test ใช่ไหมถ้ากดที่ spinal cord เราก็ใช้ Lhermitte test นะครับหรือบางทีคนที่ test ท่านี้มันก็สามารถมีลักษณะคล้ายกันมากกับคนที่เป็น multiple sclerosis คือโรคในสมองเนื้อตายในสมองบาง ก็มีปัญหาในสมองได้เพราะอาการมันออกมาคล้ายกันแต่เราก็มีวิธี test แยกหรือดูจาก MRI ก็ได้ เห็นไหมดู MRI ก็อาจจะมี ตัวหินปูนหรืออะไรงอกเข้าไปตรงคลองของเรา ไขสันหลังของเรา อันนี้เป็น compression test เห็นไหมกดลงไปตรงๆปั๊บอัดเข้าไปปั๊บคนไข้จะเหมือนกับไฟฟ้าช็อตวิ่งไปที่แขน เดี๋ยว test พวกเรามีไหม ถ้า positive ก็ มี ถ้า negative ก็ไม่มีอาการนะครับ Hoffman sign อันนี้เป็นปฏิกิริยาของ ระบบประสาทของ upper motor neuron ซึ่งอยู่ในไขสันหลัง พวกนี้แปลกครับ ปกติของเราเนี่ยเรามาเขี่ยขูดนิ้วเล็บตรงนิ้วกลาง นิ้วอื่นเราก็จะปกติไม่มีเงาไม่อะไร แต่ถ้า Hoffman sign เนี่ยถ้ามีการกดทับไขสันหลัง เวลาขูดปุ๊บนิ้วมันจะหงิกเข้ามางี้นิ้วอื่นนะ เข้าใจไหมพอเราขูดตรงนิ้วกลาง ปกติเราก็จะอยู่ทำสบาย แต่เราต้องขูดให้คนอื่นนะ ขูดเราเองเราตั้งใจเราเกร็ง คือคนไข้ต้อง relax ปล่อยตามสบายนะครับ หลับตา ให้คนไข้หลับตาก็ได้เพื่อจะได้ไม่ concentrate ที่นี่ ขูดเราขูดตรงเล็บนี่ ถ้าคนที่มี Hoffman sign positive เขาจะงอนิ้วนี้ไป ขณะที่เราขูด แสดงว่าเขามีภาวะการกดทับไขสันหลัง อันนี้มีไหมกดไหม <laughs> คือเราต้องปล่อยตามสบาย ปล่อยให้เขาหลับตา ขูดนิ้วกลางครับ คุณไปดูว่าเจอคนไข้นะบางคนเนี่ยปึ๊บมันงอเข้าไปเลย แสดงว่าเขามีภาวะกด
อืม อ๋ออันนี้ test ง่าย
test ง่ายๆกันเนี่ย ทำให้เรารู้ว่า หรือพวกนี้อย่างที่ผมบอกเขาจะเดิน wide base gait เดินแบบเนี้ย
แพนกวินๆอันนี้มันไม่ได้เกิดจากเข่าเหรอ
เดินเป็นกวินเพราะไม่ ก็ได้ไง แต่เกิดจากศูนย์ control ก็ได้
อ๋อคือมันต้องย่อ
มันก็แล้วแต่ว่าจะเกิดจากอันไหน แต่เขาต้องพยายามไอ้เข่ามันก็เดินถ้าเจ็บมันก็เดินเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วแต่
อ๋อมันจะลงตามกันเออมันจะลงตาม
มันจะเจ็บทีสองข้างไหมล่ะ มันจะลงสองข้างไหมล่ะ แต่นี่มันเป็นศูนย์กลาง
อืม
งั้นเขาจะเดินแบบกว้างๆเขาเดินแคบเขาจะล้ม
หนูเคยเห็น คนเดินแบบนี้หนูเคยเห็น
ใช่ครับเขามีปัญหาตรงนี้เขาจะเดินขากว้าง เพื่อกางขาให้ support
ส่วนมากเป็นคนจีน
คนแก่แหละ คนอายุมาก
อืม คนจีนเนาะ คนอ้วน
Hoffman sign มาดูตัวนี้ล่ะครับ เป็นตัว test scalene ว่าทับหรือไม่ ที่อาจารย์เราพูดว่าไอ้ scalene มันทับเส้นเลือด หรือทับเส้นประสาทที่วิ่งไปเลี้ยงแขน เขาเรียก Adson test ใครเอ่ย Adson test Adson test เราจะจับชีพจรคนไข้ แล้วก็ยืดไปข้างหลังเสร็จแล้วก็ให้คนไข้หันคอไปทางด้านที่เป็นที่สงสัยที่ตรวจ ชีพจรจะลดลง หรือหายไปเลย
อืม
ถ้าเป็นแสดงว่ามีการกดที่ scalene มาฝึก test กัน มา ตรงนี้นั่งเอาเก้าอี้มา
อ๋อนะ
เอาโอเค นั่งก่อนลูก ดู compression test หรือ spurring test ก่อนเนาะ เอาแว่นออก ปกติเราก็กดลงไปตรงกลาง กด มีแป๊บมีอะไรไฟฟ้าช็อตวิ่งแขน ที่แขนไหม
ไม่ ไม่มี
ไม่มี คือ normal ต้องไม่มี แต่ถ้าเขามีข้างไหนล่ะ
อืม
เราก็ test เพิ่ม สมมติมีข้างขวา เราก็สงสัยทีอาจจะเกิดอะไร ให้เอียงคอ หันคอแล้วเงยคอไว้ พอจับท่านี้ไว้ปั๊บ เรากดอีกครั้งหนึ่ง
โอ้รอบนี้หนูโดนแน่
ลงไปที่แขนไหม
ไม่ได้
โอ้
ไม่มี
ไม่มีเห็นไหม normal ต้องไม่มี
โดนโดนแน่
ถูกไหมครับ เพราะว่าช่องเส้นประสาทกว้างลูก นี่แต่ถ้าเขามีเป็นไง ถ้าเขามีข้างขวา เราอาจจะมีการเอียงไปทางซ้าย เขาเบาขึ้นไหม บางคนท่าตรงก็เป็นแล้ว
อืม
เขามีข้างขวาเราเอียงดูซิเอียงคอกระดูกคอจะถ่ายน้ำหนักไปซ้ายช่องขวาจะเปิด ถ้าเขาเบาลงก็แสดงว่ากดไหมข้างขวากด ถูกไหมก็ง่ายๆหรือเราใช้การ distract สมมติเขาล้าวลงในท่านเราก็ดึง เห็นไหมดึงขึ้น ถ้าเขารู้สึกสบายขึ้น ก็แสดงว่าที่เราเทสตอนแรก positive นั้นใช่ คือมีการกดทับของเส้นประสาทที่คอ อีกอย่างหนึ่งคนไข้ที่เป็นกระดูกทับเส้นเนี่ยหรือปวดรุนแรงเนี่ยมักจะอยู่ในท่านี้ มักจะไม่เอาแขนลงจะยกแขนอยู่ในท่านี้เขาจะสบายเขา มีคนไข้อยู่คนหนึ่งอยู่ต่างจังหวัดเป็นเนี่ยเขาไปไหนเขาต้องยกไปอย่างเงี้ย ยกเดินไปอย่างเงี้ย
รู้สึกดีขึ้น
ใช่เขารู้สึกสบายเขา
แล้วก็ชอบเอามือไขว้หลัง บางคน
อันนั้นคนละแบบอันนี้คือเรื่องของคอ ถ้าเขายกขึ้นปั๊บอะไรเกิดอะไรขึ้น
มันแรงลง
มันแรงดึงถ่วงของกระดูกหรือน้ำหนักเนี่ยมันลดลง
ตรงเนี้ยมันเบาลง
ใช่กระดูกการกดของเขาก็น้อยลงมันจะคลายเขา